สวัสดีค่ะสวัสดีแบบงงๆนะคะ
ดีค่ะ
ตอนนี้ตีสามแม่จ๋าจะพาเพียนาไปแต่งหน้านี่เพียนาซึ่งกายพอจะถอยรถให้นะคะ พอจ๋าไม่ได้ไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวพอจ๋ามีภารกิจไปเล่นหนัง
ต้องนอน ถึงกับต้องนอนเก็บแรงระกิดนี่ตีสามเลยยังไม่ได้นอนตีแต่ว่าเปลี่ยนหน้ากับแม่จานนอนเก็บแรงไว้เลย
มัน มัน
ก็ต้องไปเดินพาเหรดแต่งหน้าเดินพาเหรด
เออพอจ๋าไปถอยรถให้ไปเพียนาไปขึ้นรถเลย ไปค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมกันแล้วนะคะ
หางเยอะ
โอเคถึงพอจาก็ปิดประตูแล้ว บ๊ายบาย ลงมาเลยค่ะ ถึงโรงเรียนแล้ว มือจูจี้เลยนะ
ตื่นเลยนี่แต่น้ำสีเดียนาวิน
นี่ก็รถมากันเต็มเลยนะ ผู้ปกครองก็มาส่งเด็กนักเรียนกัน ตอนนี้เพียนหากาถึงแล้วใช่ไหมคะ นูมีคนแต่งหน้ากันเต็มแล้วนะ คุณครูคะนี่มากันตั้งแต่กี่โมงคะ
เที่ยงคืนค่ะคุณครูมาตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะ
เที่ยงคืน
เด็กๆมาตั้งแต่ตีหนึ่งค่ะ
โอ้ ง่วงนอนกันมั้งไหมนี่
เอาตอบเร็ว
ง่วงนอนกัน
ไม่ออกซื่อแล้ว
<laughs> นี่ก็คุณครูก็กำลังจะใส่ชุดไทยเปียหน้านะคะ เดี๋ยวตีแปดนะจะเดินขบวนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเอ่อตีห้าครึ่งนะคะ ยังทำผมนะคะ วันนี้มาตั้งแต่กี่โมง เริ่ม standby
ตอนนั้นตีหนึ่งค่ะมาตีสาม เวลากระเทย
เด็กๆตื่นเต้นนะจะไม่ง่วงนะ แต่ว่าผู้ปกครองที่นั่งนี่ก็คือเดิมห้องแล้วนะ ใช่แล้วเหรอ นายยิ้มมันว่างรอแต่งหน้านะคะ ตอนนี้ก็กินข้าวกันก่อนนะคะ มีไข่ตุ๋นแล้วก็ห้องน้ำขิงอะไร ลูกชิ้น ตอนนี้แม่จ๋าก็เติมพลังด้วยกาแฟก่อนนะคะ ระหว่างรอเด็กๆแต่งหน้านะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาไปเล่ห้องเก็บตัวของเอ่อขบวนพาเหรดนะคะ พาไปเล่คนที่เขาทำเสร็จแล้วนะ ตามมา นี่มากันตั้งแต่กี่โมงนี้
ตีหนึ่ง
ง่วงนอนกันหรือเปล่า
ไม่
ไม่ง่วง พามาดูเด็กๆแต่งตัวกันเสร็จแล้วนะเลือดทาปากแม่จ๋าไปดูเปียนาก่อนนะ ตอนนี้เปียนาก็เริ่มใส่เสื้อผ้าแล้วนะคะ
ค่ะเสร็จแล้วน้องเข้าแถวเร็ว
ช่างหน้าว่าเริ่มง่วงแล้วนะ <laughs> นี่มาแต่งตั้งแต่กี่โมงคะ
พี่พิงพี่พิง
มาตั้งแต่เที่ยงคืนค่ะ
เที่ยงคืน เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าพาไปนั่งในรถนะคะ ไปแต่งเพิ่มนิดน้อย
นั่งในรถไหม
โอเคค่ะไปค่ะ ตอนนี้ก็ขบวนก็กำลังจะเริ่มแล้วนะคะ อันนี้แม่จ๋าไปแต่งหน้าให้เปียหน้าเพิ่มนะ ไปเขียนตาแล้วก็ไปติดเอ่อ ขนตานะเปียหน้ามายิ้มดีแล้ว เดินตามขบวนไปค่ะ ตอนนี้ขบวนกันเดินแล้วนะคะผู้ปกครองเต็มหมดเลย แม่จ๋ายืนรอให้กำลังใจเปียนาตรงนี้นะเดี๋ยวหนูดากับนาชาก็จะตามมาด้วยนะคะเปียนา ตอนนี้เราก็เดินมาแกจะถึงโรงเรียนธัญญาแล้วนะคะมองนายเข้มไว้ นายเข้มวางรถบ้างนะ <laughs> ตากล้องตากล้องเรา นี่ระวังแม่จ๋า รอขับวนแม่จ๋าก็มาเจอลอตเตอรี่แป๊บหนึ่งนะคะมาเจอลอตเตอรี่ ตอนนี้ก็สองสาวแล้วก็ยาย่ามาให้กำลังใจเพียนหน้านะคะเดี๋ยวเพียนหน้ากำลังจะเดินมาแล้วนะคนไหนเพียนหน้าจำได้ไหมคะไม่ได้หรอแน่ดิ นัทชาเห็นเพียนหน้ายังเห็นยังเห็นแล้วหนูนะเห็นเพียนหน้ายัง เพียนหน้านู่นนู่นนู่นพี่เห็นมองอยู่ ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง เดี๋ยวแม่ไปตรงที่รถตั้งใจเรียนนะ บ๊ายบายค่ะระวังเดินแม่จ๋ามาเชิงงอสักโลนึงค่ะเวระวังทางนะคะ <laughs> ได้มาแล้วงอหนึ่งโลนะคะเดินไปต่อค่ะ ไปต่อ ตอนนี้ก็ถึงในสนามโรงเรียนธัญญาแล้วนะคะเราก็ยืนรอก่อนนะคะทำไรอัน
บังแดด
บังแดด ขอสัมผัสหน่อยค่ะ ร้อนไหมคะ เหนื่อยไหมคะ
ไง
เอาอีกไหมคะปีหน้า
เอาอีก
เอาอีก <laughs> นึกว่าพ่อแล้ว เป็นไงบ้าง
มีการนะคะวิ่งคบเพลิงนะคะของ
ไม่ไหวแล้ว ไปเข้าเต้นแล้ว อดใจนิดเดียว เสร็จแล้วนะคะตอนนี้ ก็เราก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดกันใช่ไหมคะ ไปค่ะ แม่จ๋ามาเอาของนะตอนนี้ระหว่างทางก็โบกคนละครับ <laughs> เดินไม่ไหวเดินสิบรอบแล้วแม่จ๋าเดี๋ยวไปเอาของก่อนนะรอพี่นะอย่าทุ่มนะ
ไม่ทุ่มไม่ทุ่ม
อย่าทุ่ม เอาของในรถก่อนโอเคได้แล้วเอาผ้าไปเปลี่ยนให้เปลี่ยนหน้านะคะเล็บโก เฮ้ย
ร้อนก็
เหนื่อยมาก แม่จ๋าเดินมาครึ่งทางนะเรามาพบน้องจ๋าพอดีนะถึงแล้วค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ นี่เด็กนักเรียนก็กำลังเปลี่ยนชุดนะคะตอนนี้เดี๋ยวหาเปลี่ยนหน้าก่อนเปลี่ยนหน้า แม่มาแล้วคุณครูตื้อไอ
เอ็นดูจังเลยแต่
โดนแล้วตอนนี้เรามาเอาข้าวนะคะ
เอาไหมข้าวเอาอนาข้าวลูกขอบคุณแม่มากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ลาบ๊ายบายลูก
บ๊ายบายค่ะ เอาไปจะไปไหนต่อ
ไปเดิน
เราเดินในงานโอเคตอนนี้เราก็เดินไปทำไรเพียนะ ไปซื้อขนมนะคะไปดูในโรงเรียนมีอะไรมั้งเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
ว้าวพามาดูของเล่นเต็มหมดเลยอะไรคะ
ต้องซุ่มที่แม่อยากได้นี่
กล่องซุ่มอะไร
เป็นอันเล็ก
อ๋อกล่องซุ่มโลเป็ดอาเบียนาเล่ทำกลองได้แล้วค่ะกล่องซุ่มนะคะของเบียนาเด็กๆก็จะมาเจอของเล่นกันนะหลังจากเดินขบวนกันเสร็จ เบียนาไปเจอขนมค่ะ ได้แล้วของเล่นลูก ไปค่ะ ว้าวหมูปิ้งน่ากินมากเลยค่ะ เอากินรองทองนะคะเปียหน้าเดี๋ยวเชิญน้ำได้เอาน้ำมาได้เดี๋ยวไปดูน้ำกันโอเคแม่จ๋ามา ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็เดินกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ อ๋อได้เอามันเมโล
เอาวันนี้ก่อนเลย
อ่าซึ่งก็เอาได้เหรอคะโอเคของเปียหน้าเดี๋ยวแม่จ๋าเลือกให้น้องนะ ของน้องน่าจะอันนี้คนละอันเหมือนกัน อ่านี่ ได้แล้วของน้องเปียน่าจะกินอะไรเลยมั้งดูเป็นข้าวข้องเอาไปกินที่บ้านอันนี้ลูกชุบน่ารักน่ารักมากเลยดูสิ
อะไรอ่ะ
เออน่ารักมากเลยไหนน้องอ่ะ
<laughs> น้องเรียนอยู่อยู่กับลาโรงเรียนค่ะน้อง <laughs> เอาน้ำอ้อยแก้วนึงค่ะ แม่จะได้น้ำอ้อยนี่ค่ะขอบคุณค่ะ อ่าได้มาแล้วน้ำอ้อย เดี๋ยวแม่จ๋าเสิร์ฟมึกย่างก่อนนะคะ
ว่าเพชรแม่จ๋าติดตามอยู่
อ๋อขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราก็เสิร์ฟของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วถึงก็กำลังจะกลับบ้านนะคะเดี๋ยวแม่จ๋ากับพ่อจ๋าต้องไปเล่นนั่งกันต่อที่กระบี่นะคะใครที่ชอบคลิปแบบนี้แม่จ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องอะไรคะพี่แอนนา
ลูกสาวนายหนังค่ะ
อย่าลืม
กดติดตามช่องลูกสาวนายหนังได้นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย